อยู่คนเดียวอยู่ลำพัง ว่าเว อยู่บนเตียงกับตัวเอง ว่าเว โอเคนะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Let's Play เอาชีวิตรอดนะครับอ่ากับ Minecraft Pocket Edition อ่าลืมบอกชื่อเกมนะครับก็กลับมากันต่อนะฮะกับ Let's Play ของเรานะครับ part ที่อ่า part ที่ สิบสี่กันแล้วใช่เปล่าไม่รู้นะอ่าก็ประมาณนั้นนะครับก็กลับมากันต่อกับฟาร์มวัวของเรานะครับหลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับก็ได้อ่าสอนการสร้างกันไปนะครับว่าสร้างกันยังไงนะครับก็สร้างไม่ยากนะครับอ่าอย่างที่ได้สอนไปนะครับก็อุ๊ยมี creeper ตรงนู้น เป็นเลยไม่รู้ไม่ค่อยสบายใจเวลา creeper อยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ยมันอาจจะมาระเบิดเมื่อไหร่ก็ได้นะฮะก็ต้องแบบอืม ก็ต้องแบบกำจัดทิ้งนะฮะเจอไม่ได้เลยนะครับอู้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  อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง ขออีกทีเรียบร้อยนะครับก็ อ่าได้สอนสร้างเป็นคลิปที่แล้วนะครับก็น่าจะทำกันได้นะครับก็ได้มาตกแต่งเพิ่มเติมนะฮะฟังก์ชันต่างๆเพิ่มเติมนะครับก็จะมี ห้องเก็บของตรงนี้นะครับใช้ในการเก็บของนะครับก็ทำกล่องไว้เยอะแยะนะครับแต่ก็ไม่รู้จะเต็มเมื่อไหร่นะครับ <laughs> โอเคหนังสัตว์ขอเก็บไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับอ่าแล้วก็พวกเนื้อสดก็ใส่ไว้ในเตานี้ก่อนนะครับรอเผา โอเคครับก็ อ่าตรงนี้นะครับก็ได้ทำการเปลี่ยนเป็นบันไดนะครับเพราะมันดีกว่านะครับไฟก็ลาวาก็ ไหม้ไม่ได้นะครับอ่าถือว่าแจ่มเลยใช้บันไดเพิ่งค้นพบนะฮะอ่าลงคลิปที่แล้วไปแล้วก็ไปทดลองอื่นๆนะครับก็ บันไดใช้ได้ดีกว่านะครับก็ถือว่าแจ่มเลยนะครับโอเคครับก็ เวลาที่เราจะใช้งานฟาร์มเนื้อย่างนะครับเราก็ทุบนี่ครับกระจกตรงนี้ออกแล้วเราก็ถือถือวีดครับ อ่าเมื่อเราถือวีดนะครับพวกอ่า วัวต่างๆมันก็จะมารวมตรงนี้แล้วก็ตกมาเองมันนะครับเราไม่ต้องไปขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปผลักวัวให้มันลงมานะครับคือมันจะมาเองโดยที่เราไม่ต้องไป อะไรมันมากมายนะครับเราเพียงแค่ถือถือถือข้าวไว้ตรงเนี้ยแล้วเราก็รอให้วัวมันตกมาจบเลยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ง่ายมากนะครับก็เพิ่งคิดค้นได้นะครับก็เป็นวิธีง่ายๆนะที่คิดค้นแบบง่ายๆนะครับก็ ถือว่าฟาร์มเราก็เสร็จไปแล้วนะครับ คงไม่ทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะ ตกแต่งก็คงเพียงแค่เนี้ย ขี้เกียจทำเป็นห้องใหญ่ๆครับ ก็เลยทำเป็นแบบเป็นฟาร์มแบบเปิดนะครับ เปิดให้ชมกันแบบอย่างนี้เลยนะครับ ใครอยากเข้าไปชมก็เข้าไปชมกันง่ายๆนะ ไม่ต้องอะไรมากมายนะ เป็นฟาร์มที่อ่าไม่มีอะไรมากนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจการทำฟาร์มเนื้อย่างอัตโนมัตินะครับ มันอาจจะไม่ใช่ฟาร์มที่ดีที่สุดในโลกนะครับ แต่มันก็เป็นฟาร์มที่ดีที่สุดสำหรับผม no นะครับ ว่าไงครับน้องวัว มามาผสมพันธุ์กัน มาโซเดมาคอมกันจะได้ผลิตลูกเยอะๆ จะได้มาเป็นเนื้อย่างให้เรากิน <laughs> จ้ะ เอาทำไมไม่กินเลยครับ อ่า นะกินเยอะๆ จะได้โซเดียมมาคอมกัน อืม อึบ อ้อ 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 นั่นแหละ เยี่ยมมาก อ่ะ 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 กินข้าว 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 อือ ทำไมไม่กิน อือ อือ โอ้ เยอะจริงๆ นะครับ นะครับ วัว นะครับ ฆ่าไปเยอะเหมือนกัน <laughs> มีเนื้อยี่สิบแปดอัน โอ้โห นะครับ ก็ มันจะขึ้นได้ป่าวะ กลัวมันขึ้นได้นะครับ โอ้ ไม่มีอะไรมาก โอเคครับ เราจะไป ก็ถือว่าเสร็จสิ้นกันแล้ว ตรงนี้ก็เป็นสะพานที่ใช้เชื่อมต่อบ้านกับฟาร์ม <laughs> นะ ทำแบบจะได้แบบไม่ต้องลงเวลาอยู่ในบ้านแล้วก็สามารถเดินมาฟาร์มได้อย่างสบายๆ แต่ก็ทำแบบชั้นสามไปเลยนะครับ ฟาร์มเราค่อนข้างสูงนะครับ เป็นฟาร์มแบบชั้นสูงเนี่ยฮะ แม่ โอเคนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานนะครับ ก็สำหรับ Let's Play นี้นะครับ ก็เล่นอยู่นะ มีคนขอเรียกร้องเข้ามามากมาย พี่ๆไม่เล่น Let's Play แล้ว พี่ๆผมรอดู Let's Play อยู่นะ นะครับ ก็ขอบคุณที่รอนะครับ ก็ช่วงนี้ใกล้จะเปิดเทอมกันแล้วนะครับ อืม ใกล้เปิดเทอมก็ต้องแบบเตรียมตัวต่างๆเนี่ย เดี๋ยววันนี้ก็ต้องไปตัดผม ผมโคตรยาวเลยนะ ตั้งแต่ปิดเทอมนะครับ ยังไม่ตัดเลยครับ ผมนี่ยาวเฟื้อยเลยฮะ อ่า แล้วก็ต้องไปตัดผมนะครับ เพื่อให้ถูกระเบียบโรงเรียนนะครับ อ่า จะได้ไม่มีปัญหานะครับผม โอเคครับผมก็ คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากมายครับ อ่า ก็มาพูดเรื่อยๆครับ สำหรับอันนี้ก็เสร็จไปแล้วนะครับ สำหรับฟาร์มนะฮะ โอเค เก็บของแป๊บนะครับ ของนี่เยอะจริงๆเลยแบบนี้นะครับ ก็เป็นถือว่าเป็น Let's Play ที่ผม อ่า ภูมิใจอีก Let's Play หนึ่งนะฮะ ได้สร้างอะไรที่แบบแจ่มๆอย่างนี้นะครับ อ่า ก็รู้สึกดีใจที่ทำได้นะครับ อ่า โอเคครับ เก็บของเข้าไป เอ่อ มีแค่นี้ใช่ปะ ลูกธนูก็เอาไปใช้ พวกนี้ก็เป็นกล่องแร่ redstone ก็เก็บเข้าไป โอเค เหล็กก็เยอะ อ่ะ โอ้ นะฮะ รู้สึกรวย ในวันนี้นะครับ ก็ยังมีเหล็กอีก โอ้ นะครับ ไม่ธรรมดา นะครับ <laughs> ดูสิครับ ไปขุดแร่มานะ ขุดเองด้วย เย่ ไม่ได้เสก ไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับ โอ้ย เก็บไว้ใช้สักแปดอันก็พอนะครับ เดี๋ยวไปตายของตกนะฮะ เสียของทิ้ง อันนี้กล่องอะไรวะ ทำไมไม่มี อ๋อ กล่องอาวุธนะครับ เราไม่ได้คราฟอะไรเลย มีแค่ดาบเหล็กกากๆใกล้พังนะครับ โอ้ มืดแล้ว มืดแล้ว โอ้โห ดวงจันทร์ขึ้นแล้วครับคุณผู้ชม โอ้ยครับ เดี๋ยวเราไปนอนบนต้นไม้ดีกว่า เออ นะฮะ มาวางเตียงไว้ต้นไม้ก็ดีเหมือนกันนะ วางแบบนอนข้างๆฟาร์มวัว นะครับ ที่จริงที่นอนก็มีในบ้านแต่ไม่นอน อยากนอนแบบอย่างนี้นะฮะ มันคลาสสิกดี นอนบนต้นไม้ อ๋อ ตื่นเช้า เย่ นะครับ แปดโมงเช้าวันอังคาร ฉันรอนานที่ผ่านมา ก็ตรงนี้จะเป็นฟาร์มอัตโนมัติของเรานะครับ ก็ได้เก็บผลผลิตไปเมื่อกี้นะครับ อ่า ก็เพิ่งปลูกใหม่นะ ก็เริ่มโตกันแล้ว นะครับ ข้างล่างจะเป็นห้องเก็บของของเรานะครับ ก็มี นะครับ อ่า รู้สึกว่าแถวนี้มันจะมีเหมืองนะครับ ได้ยินเสียงแบบชัดมากเลย หรืออาจจะอยู่ข้างล่าง นั่นไง ซอมบี้อยู่ข้างล่างจริงด้วย เออ นะครับ โอเค ก็เลี้ยงไว้ตรงนี้ <laughs> เลี้ยงซอมบี้อ่ะ อือนะครับ อ่ะ นะก็เลี้ยงไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็เป็นกล่องสำหรับเก็บของ นะครับ เออ เราไปนรกดีปะ ไม่ไปดีกว่า โอ้โห เสียงดังมาก ก็ สำหรับฟาร์มนี่ผมยังมีฟาร์มอัตโนมัติแบบใหม่นะครับ อ่ะ อยากจะทำอยู่ครับ แต่ว่าเอาไว้คลิปต่อๆไปแล้วกัน เราจะมาทำฟาร์ม อัตโนมัติแบบใหม่กันนะครับ เป็นฟาร์มที่แบบโคตรใหญ่ครับ ใหญ่กว่านี้อีก แล้วก็แบบได้ผลผลิตเยอะกว่านี้นะฮะ แต่มันก็ต้องใช้เวลาสร้างเยอะเหมือนกันนะฮะ ก็มารอดูแล้วกันสำหรับฟาร์มอัตโนมัติแบบใหม่ที่ผมไปเจอมานะครับ อ่า คือเป็นฟาร์มที่เขาทำในคอมนะครับ ใน Minecraft พี ซี นะผมก็จะเอามาดัดแปลงให้มันสามารถใช้ได้ใน พี อี นะครับ ก็ เช่นฟาร์มพวกนี้ผมก็ไปเอาโมเดลจาก P พี ซี นะครับ เอามาดัดแปลงให้มัน อ่า ใช้ได้ใน พี ซี ใน พี อี นะครับ ก็คือแบบไปเอาแนวคิดที่แบบ อ่า ใน Minecraft ในคอมอะครับ มาปรับใช้ให้มันใช้ได้ใน Minecraft โทรศัพท์อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ ประมาณนั้นนะฮะ แต่ว่าแต่ว่าฟาร์ม ฟาร์มเนื้อย่างเนี่ย คือไม่ได้ไปเอาแนวคิดจากไหนครับ คิดเองแบบ ทุกอย่างเลยครับ คิดเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็รู้สึกภูมิใจที่คิดได้ เออ ก็ทำแบบมั่วๆนะฮะ แบบ เออ คิดว่า เฮ้ย อย่างนี้มันน่าจะได้นะ แล้วก็ลองทำดู ก็แค่นั้นครับ มันก็ได้อย่างที่เราคิดไว้นะครับ ก็ถือเป็นอะไรที่แจ่มมากนะครับ กล่องนี้ก็เก็บขนแกะจากฟาร์มแกะเล็กๆตรงนี้นะฮะ อ่ะ แล้วก็มีฟาร์มไก่เล็กๆตรงนี้นะครับ ก็ทำไว้เพื่อเพาะไข่ไก่นะครับ ฟาร์มไข่ไก่ you know ห้าบวก mini size <laughs> ฟาร์มไข่ไก่ขนาดเล็กพิเศษนะครับ ก็เอาไว้เพื่อเก็บไข่ไก่แค่นั้นแหละครับ ไม่ได้ อ่า อะไรมากมายนะ ก็มีไข่ไก่แค่นี้นะ อ่า ก็ใช้ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราขยายพันธุ์ ไม่เอาดีกว่า เอาแค่นี้ก็พอละนะครับ ไม่ขยายพันธุ์เพิ่มละ เดี๋ยวมันจะแหลกเปล่าๆนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูอย่างหนึ่งครับที่เราไปเจอมานะฮะเพื่ออ่าในคลิปหน้าเราจะมาทำกันนะครับ เราจะมาทำอะไร เดี๋ยวขอทำ pickaxe เพิ่มนะครับ เพราะว่าเราต้องไปขุดนะ มี pickaxe ปะวะ นี่มี pickaxe อีกอันหนึ่งเออโอเคครับ เราก็ไม่ต้องทำเพิ่ม โอเคครับ มันก็อยู่ไกลเหมือนเหมือนกันนะ อยู่ไกลอยู่นะ ก็ต้องเดินไปครับ อ่า โอเคนะครับสำหรับ map นี้ โอ้โห แบบ map เราก็เริ่มแบบมีอะไรมากมายเพิ่มขึ้นนะฮะ เดี๋ยวจะมีอีก ยังมีอีกหลายอย่างที่ผมอยากสร้างนะครับเพิ่ง part ที่ สิบสี่ เองนะครับอ๋อก็ไม่ต้องรีบครับ Let's Play ก็คลิปอาจจะนานๆมาทีนะ เพราะว่ามันต้องใช้เวลานะครับ ก็ไปดูซีรีส์เกาะล้างอื่น Terraria นะครับ เกมอื่นๆรอกันไปก่อนนะครับสำหรับ Let's Play ก็ต้องใช้เวลานิดนึง ตรงนี้ก็เป็นเหมืองนะฮะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะมาสำรวจละกันเนาะ เป็นเหมืองที่ใหญ่มากครับ อยู่ใกล้บ้านด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ต้องมาสำรวจนะฮะ ก็เดินตามท็อตตรงนี้ไปนะครับ เวลาผมจะ mark เส้นทางเนี่ยผมจะใช้ท็อตในการ mark เส้นทาง จะได้ไม่หลงทางนะครับ อ่า แล้วนั้นก็มีสะพานหินเขาไว้ใช้เดินทางไปตรงนั้นตรงนี้ ไว้ข้าม อ่า ข้ามแบบข้ามน้ำอะไรเงี้ย กินเนื้อ อร่อย เย่เนื้อจากฟาร์มอัตโนมัตินอมันอร่อยกว่าเนื้อที่เผาเองนะครับ มันเป็นเนื้อที่เผาอัตโนมัติมันอร่อยกว่านะครับ มีลูกธนูครับครับ นี่ครับมาถึงแล้วยัง ใกล้ถึงยัง เปิด render อีกนิดนึงแล้วจะได้ดูดี อูแหลกแหลกนะเสา เสาที่คุณผู้ชมกำลังเห็นนะครับ ก็คือเป็นเสาที่อ่าผม mark เอาไว้นะครับ ว่ามีของดีอยู่ข้างในนี้นะครับ โอเคเราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นของดีอะไรนะครับ อ่าขุดขึ้นมากลางป่าเลยครับ ตรงไหนอะโอเคตรงนี้ โอเคนะครับ <laughs> ขุดมาอย่างนี้เลยนะครับ อ่าขี้เกียจแบบขี้เกียจหาทางขึ้นดีๆ ก็ขุดขึ้นอย่างนี้เลยนะครับผม โอเค อ่า อ่า <laughs> ปักไฟหน่อยเอ่อเอ่อมีไฟป่ะ ไม่มีไฟ เป็นคนไม่มีไฟได้ไง โอเค ปักหน่อย เออนะจะได้สว่างสวย โอเค อู้ ตรงนี้มีลาวา นะครับ มีเหล็กด้วย มีเหล็กด้วย เดี๋ยวขุดเหล็กแป๊บ <laughs> งกเหล็กนะครับ อ่า โอ้โห ลาวา อย่าเดินตกลงไปเชียว ตกลงไปนี่ อือตูดนี่ไหม้เลย ตูดไหม้นะครับ กาเวลจะหล่นทับหัวปะเนี่ย หล่นแน่นอน เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะเอาท็อตปักไว้ตรงที่เรายืนนะครับ แล้วเราก็จะขุดตรงนี้ ปึ๊บ นอ <laughs> เนี่ยเป็นวิธีการหลบ gravel แบบพื้นฐานนะครับแบบพื้นๆมากนะครับเอาท็อตปักไว้ที่ตรงที่เรายืนนะครับเราก็สามารถขุดได้อย่างสบายใจนะครับเอาเหล็กเหล็กมีแค่นี้เหรอเอา มีอันเดียวเองเหรอ What อุตส่าห์โอ้ตรงนี้มีอีกหนึ่งอันโอเค เดี๋ยวตรงนี้จะพังแล้วจะแตกแล้ว อึ๊บขอบคุณครับ เอ้ายังมีอีก เอายังมีอู้แตกคามือ โอเคขอบคุณครับแล้วก็ยังมีตรงนั้นอีกนี่นาเจ้าเห็นอยู่เห็นอยู่นะ เอิ่มตรงไหนวะอ๋อตรงนี้ โอเค โอเค อ่านะครับโอ้โหมืดจุงทำไมมืดแล้วก็มีเหล็กอีกแล้ว โอเคครับ เอ้าสว่างเออดีดีดีเป็นบั๊กนะครับบั๊กแสงสว่าง เอาหินหมด กรัม โอเค ขุดเหล็กแป๊บ <laughs> เออเป็นคนที่ชอบขุดแร่นะผมเป็นคนที่แบบ ชอบลงเหมืองอะไรเงี้ยนะฮะแต่ก็ไม่ค่อยได้มาเล่นแล้วนะครับก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเล่นแบบลงเหมืองอะไรเงี้ยแล้วก็มาแคสให้คนดูนะครับ โอเคครับเราจะลงไปต่อนะครับ ตรงนี้ก็อุดไว้นะฮะไม่มีอะไรแล้ว โอเคไป let's go อีกลึกเลยฮะเราต้องขุดไปลึกอีกเยอะเลยครับคุณผู้ชมครับ อ่า อ่าโอเค ไปลูกอู้ตรงนี้ เป็น <laughs> ใช้ต่อตัวเพราะว่าไม่มีบล็อก cobblestone นะครับก็เลยใช้บล็อกเหล็กในการต่อตัว นะฮะโอ้เป็นอะไรที่แบบ <laughs> นี่ครับเจอแล้วครับคุณผู้ชมเห็นหินอย่างนี้นะครับ skeleton นะครับอ่าเราจะทำฟาร์ม ปั๊มกระดูกกันนะครับอ่าก็พามาดูไว้ก่อนนะครับเผื่อแบบ อ่าเผื่อคลิปหน้าเราจะมาทำฟาร์ม skeleton ครับในกล่องมีอะไรครับ ในกล่องมีอะไรฮะ ในกล่องมีเหล็กครับมี gunpowder มีขนมปัง มีข้าวโอ้โหขอบคุณครับ thank you ในกล่อง นี้มีเหล็กครับ thank you มีถังน้ำมีใยแมงมุม โอเคนะครับแจ่มนะครับก็เป็นซับเป็น spawn แมงมุมที่อยู่เอ้ยเป็น spawn skele ที่อยู่ข้างๆเมืองอาบาดอนนะฮะก็มาสำรวจเมืองอาบาดอนแล้วก็มาเจอ นะครับมีเหล็กด้วยโอ้โหลืมขุดได้อย่างไรลืมขุดเหล็กเอามีอันเดียว เอองกจริงๆตรงนี้ก็มีฐานด้วย ขอบคุณครับ เออช่วงนี้รู้สึกมือถือค้างบ่อยนะครับอืมนะขนาด ใช้ ขนาดใช้เล็กมันยัง แหลกไป เริ่มค้างขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ โอเค โอเคโอเค โอ้ค้างอีกแล้วอืมนะครับเป็นไรไม่รู้ เดี๋ยวต้องไปเคลียร์พวก อะไรต่างๆดูดิโอ้โหแบบทำไมแหลกจังเลยนั่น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 เออนะครับเป็นอะไรไม่รู้เออแหลกแล้วเออ หรือวะ เออค้างเลยครับ ค้างละ ค้างเลย เออแป๊บหนึ่ง อืมมันต้องอ่าอย่างนี้ เออ โอเคนะฮะหายแหลกแล้วมั้ง นะครับก็เป็นเหมืองอาบาดอนที่ผมมาสำรวจนะครับแล้วก็เจอ spawn นะฮะง้อก็มี มาขุดไปเยอะละนะฮะสำรวจไปเยอะละ ก็ คงไม่มีอะไรอุ๊ยเสียงแมงมุมนะครับโอเคกลับดีกว่านะฮะพามาดู spawn พามาดู spawn skele เฉยๆนะครับคลิปหน้าเราจะมาทำ ฟาร์ม skeleton นะฮะปั๊มกระดูกปั๊มลูกธนูนะครับอ่ะแจ่มเลยนะครับมาดูว่าจะทำยังไงนะครับก็ มาดูการทำฟาร์มมีเหล็กอีกโอ้ขอบคุณครับ thank you ครับ ด้วย เยอะด้วย thank โอ้โหยังไม่หมด โอเคหมดแล้วนะครับอ่าก็เดี๋ยวขอขุดหินเพิ่มนิดนึงเดี๋ยวจะต่อตัวขึ้นไป ขอขุดหินเพิ่มนิดนึงนะฮะจะต่อตัว พอดีแบบหินไม่ค่อยมีนะครับไม่ได้พกหินมาด้วยผู้เจอดิน โอเคขอหินนิดนึงครับ เราจะต่อตัวกลับบ้านนะครับ โอเคน่าจะพอสี่สิบกว่านะครับ เราขึ้นตรงไหนวะ อ่าตรงนี้โอเคโอเคตรงนี้ โอเคมาต่อตัวขึ้น อย่างเดิมนะครับ อย่างนี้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 อึบอึบ ทอดออกไปปึ๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ ตอนนี้เป็นตอน ชิบหายเป็นตอนกลางคืนไม่เป็นไรเรามันสาย hardcore อยู่แล้วครับเราจะ อ่าเดินกลับบ้านแบบตอนกลางคืนนะฮะอ่ามาดูว่าเราจะรอดหรือเปล่าเดี๋ยวต้องเตรียมดาบเลยครับ แล้วก็เตรียม เตรียมเอ่อเอ่อธนูนะครับ ปึ๊บถึงแล้วถึงแล้ว โอเคครับไปแล้ว วิ่งแล้วกลับบ้านแล้วโอ้โห ขึ้นมานี่กลางคืนเลยนะครับอ่าโอ้โห monster monster เยอะมาก โอ้โห โอเค งอ ฮัลโหล แมงมุมตามมา อ่ะ ไปแล้วไม่อยู่แล้วไปแล้ว โอ้ skele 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 ไม่สู้ครับไม่สู้ เอื้อโดนยิงตูด ปวดรวดร้าวรวดร้าวถึงรูตูดสุดรูเตี๋ยวโอ้โหจังหวะนี้ ไปแล้วไม่อยู่แล้วพี่ไม่อยู่ก็ได้ โอเค ถึงบ้านแล้ว เออ มันก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ อ่า เดี๋ยวคงต้องทำทางดีๆกว่านี้นะครับ จะได้ปลอดภัย โอ้โห creeper สอง โอ้โห อ๋อหอ โหดไปไหม โหดไปไหมคะ โอเคนะคะ ถึงบ้านแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้ว ปักไฟเพิ่มนิดหน่อย ปึ๊บ โอเค กลับมาบ้านอย่างปลอดภัย โดนสเกลยิงตูด โอ้ นะครับ เจ็บปวดและรวดร้าว ปึ๊บ นะครับ ไม่ได้ลง skin เลย เวอร์ชัน คือแบบมันมีเวอร์ชันใหม่แต่ก็ไม่อยากเล่น เพราะว่ามันกลัวมัน bug นะครับ ก็เลยเล่นเวอร์ชันเก่าดีกว่านะครับ เพราะว่า เวอร์ชันใหม่มันก็ยังไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเท่าไหร่ มีแค่ตกปลา มีเนื้อซอมบี้ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็ไม่ค่อยอยากจะไปเอา map ของเราไปเสี่ยง แล้วผมเพราะผมรัก map map นี้มากนะฮะ อ่า ก็ต้องรักษาไว้ดีนะครับ เดี๋ยว map หายอะไรเงี้ย ก็ประมาณนั้นนะครับ เข้านอนบ้านสักวันหนึ่งดิ <laughs> ไม่ได้มานอนหลายวัน Daki sleep bed yeah โอเค โอเคนะครับ คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากมายครับ ก็พามาชมฟาร์ม พาไปชม skeleton spawner นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำในคลิปหน้า นะครับ ก็อ่ะมาเข้าสู่ช่วงสุดท้ายครับ ก็เป็นช่วงในการตอบคอมเมนต์นะครับ อ่ะเครดิตให้พี่ Too Faster กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เป็น เอ่อเป็น เป็น เป็นอะไรอ่ะ เป็น <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำนะครับ เป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำ Let's Play อย่างนี้ด้วยนะครับ คือก็ชอบพี่ Too Faster ก็เลยอยากทำ Let's Play อย่างนี้นะครับ อาจจะ ไม่ได้ทำได้ดีเหมือนพี่เขาก็จะพยายามนะครับ โอเคครับ มาดูคอมเมนต์นะครับ commentator จากคุณผู้ชมในคลิปที่แล้ว เอ้า เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น คอมเมนต์ คอมเมนต์ เดี๋ยวเราไปเปิดสดๆเลยดีป่ะ เปิดสดๆเลยก็ได้นะครับ อ่า โอเค เราไป เปิดคอมเมนต์สดๆกันเลยนะครับ จะได้ เอ้ย ไม่ดีกว่า ขี้เกียจเปิดเน็ตนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาเปิด เดี๋ยวผมขอเปิดคอมเมนต์แป๊บหนึ่ง เอ้า เปิดไปแล้ว ทำไมมันออกเองวะ เราก็ต้องไปเปิดใหม่อีก เอ้ย ดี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  แม่ เอ่อ แป๊บหนึ่งครับ หาแป๊บ คือไม่ได้ลง Let's Play นานแล้ว ก็ต้องเลื่อนหา Let's Play แป๊บหนึ่ง Let's Play Let's Play Let's Play นี่ไง นี่ไง โอเค นะครับ เจอแล้ว เดี๋ยวมาเลื่อนดูคอมเมนต์กันนะครับ ก็ได้เลือกไว้แล้วแหละ ก็เลือกไว้แล้วว่าจะตอบใครบ้างนะครับ โอเคครับ มาดู คอมเมนต์แรกนะครับ จากคุณ พงชยุทธนะครับ มณวงศ์กวิน นะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ ทำฟาร์มไข่ไก่สิ แต่ใช้ป้ายเยอะนิด ทำฟาร์มไข่ไก่แหละครับ โอเคครับ จัดให้ครับ ตอนนี้ก็กำลังเพาะเลี้ยงไข่ไก่อยู่นะฮะ จะเอาไปทำฟาร์มไข่นะครับ ก็ เคยทำไปใน Let's Play ซีซั่นที่แล้วนะครับ แต่มันก็แบบเป็นฟาร์มไข่ไก่ที่ใหญ่มากนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นฟาร์มไข่ไก่ที่ใช้ได้นะครับ ตอนนี้ก็คิดโมเดลฟาร์มไข่ไก่แบบใหม่ที่แบบใหญ่มากๆ เอ้ยไม่ใหญ่ดิ เล็ก เล็กลงนะครับ ก็เป็นฟาร์มไข่ไก่แบบใหม่นะครับ ที่ผมคิดขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับสำหรับฟาร์มไข่ไก่นะครับ ใครที่ชอบไข่นะครับ อ่า ก็จัดให้นะครับ ตอนนี้ก็มีฟาร์มสเต็ก มีฟาร์มอัตโนมัตินะฮะ โอเค ก็ถ้ามีฟาร์มอะไรที่อยากให้ทำก็ลองคอมเมนต์กันมาแล้วกัน ถ้ามัน ถ้าทำได้ก็จะทำให้ดูนะครับ ก็ตามนั้นนะฮะ โอเค มาดูคอมเมนต์ต่อไปครับ จาก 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 เอ่อ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ เอิ่ม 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 สักครู่ครับ สักครู่ แป๊บหนึ่ง แป๊บนานเลยเนี่ย อ่า <laughs> พี่ดากี้ครับ พี่จะแจก map ไหมครับ จากออกัสกิตติมา ก็บอกไว้ในคลิปที่แล้วอยู่นะว่าจะแจกอยู่นะครับ ก็จะแจก map กันใน part ที่ ยี่สิบ นะครับ part นี้ part ที่ สิบสี่ อีก หก part นะ ก็น่าจะได้สร้างอะไรเพิ่มเติมอีกเยอะอยู่นะครับ หก part นี่ก็โหไม่ธรรมดานะ ก็รอกันอีกนิดนึงนะฮะ น่าจะอีกไม่นานนะครับ ก็จะพยายามมาเล่นนะฮะ อ่ะ ครบ ยี่สิบ part เมื่อไหร่แจกเลยนะครับ ก็รอกันได้เลยนะสำหรับ map Let's Play Season สอง map นี้นะฮะ ก็เป็น map ที่ไม่ได้ดีอะไรมากมายนะ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับสำหรับ map นี้นะฮะ part ที่ ยี่สิบ นะครับ จัดไปเลยเลยนะครับแน่โอเค มาดูคอมเมนต์ต่อไปนะครับ จาก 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 ภัควัฒน์อินประเสริฐศักดิ์นะครับ พี่ลองเปลี่ยนจาก trapdoor เป็นบันไดสิครับ ก็คือที่ทำฟาร์มเนื้อใช่ไหมครับ แรกผมใช้ trapdoor ใช่ไหมครับ อ่า ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาใช้ อ่า ใช้เป็นบันไดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ขอบคุณคอมเมนต์กันด้วยนะครับ ก็ อ่า นะฮะ ก็ถือเป็นคำแนะนำที่ดีนะฮะ ใครมีคำแนะนำก็มาคอมเมนต์อย่างนี้กันได้นะครับ นะครับ คือแบบสามารถกั้นลาวาได้นะครับ ที่ลาวาไม่ไหลลงมานะครับ ใช้ในการฆ่าวัวนะครับ ก็ถือว่าแจ่มนะครับ ก็เป็นข้อเสนอแนะที่ดีนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคำแนะนำดีๆ โอเค มาดู มาดูคอมเมนต์ต่อไป คอมเมนต์ต่อไปครับ เอ่อ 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 จากคุณกิตติคุณเทพเมืองนาม พี่ดักกี้ครับ เนื้อซอมบี้เผาได้ไหมครับ เนื้อซอมบี้เหรอครับ เอ้า ก็ลองต้องลองเผาดูครับ ถ้ามันเผาได้ก็คือ มันเผาได้ <laughs> คือมาถามอย่างนี้ก็คือแบบเนื้อซอมบี้เผาได้ไหม เอ้า น้องไม่มีแมคครับเลยครับ ทำไมน้องไม่ลองเผาดูล่ะครับ อ่า นะฮะ ก็ คือแบบ อ่า เวลาจะคอมเมนต์อย่างเงี้ย ก็คือน้องต้องลองทำก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่า อ่า อยากรู้อะไรแบบ พี่พี่ อันนี้ทำไง อย่างนี้ทำไง ก็คือแบบน้องต้องลองทำเองก่อน ถ้ามันทำไม่ได้ น้องค่อยไปถามคนอื่นนะครับ ไม่ใช่ว่า เอะอะ เอะอะ ก็ถาม เอะอะ เอะอะ ก็ถาม นะครับ อย่างนี้มันก็ อ่า มันก็จะทำให้เราแบบติดนิสัยการถามแบบไม่ ไม่พยายามศึกษาอะไรด้วยตัวเอง อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับน้องๆที่ชอบถามแบบ ยังไม่ ยังไม่เคยลองด้วยตัวเองแต่ถามไปก่อนนะครับ อืม ก็ต้องแบบ คือต้องลองก่อนนะครับ คือถ้าทำไม่ได้จริงๆเราค่อยไปถามคนอื่นนะครับ ผมก็ยึดหลักนี้ในการใช้ชีวิตมาโดยตลอดนอนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ คลิปที่แล้วก็ไม่ได้มีคอมเมนต์อะไรมากมายนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่า ใครที่มี อ่า ปัญหาคอมเมนต์อะไรไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เนี่ย เดี๋ยวจะมาตอบกันอย่างนี้ในคลิปหน้านะครับ สำหรับ Let's Play ของเรานะฮะ ช่วงนี้ก็ใกล้เปิดเทอมแล้ว โอ้โห นะ ต้องไปโรงเรียนกันแล้วนะครับ อ่า ช่วงก็เริ่มจะ เริ่มจะ อ่า มีการปฐมนิเทศนะ สำหรับใครที่แบบเข้ามหนึ่งใหม่หรือมสี่ใหม่ เนี่ย ผมก็ต้องไปปฐมนิเทศวันจันทร์นะ วันนี้วันเสาร์นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปจะลงวันไหน อาจจะลงเลยวันจันทร์ไปเลยก็ได้ เพราะว่ายังมี อ่า คลิปต้อง คลิปดองอยู่เยอะอยู่นะครับ ก็พยายามอัพอยู่นะครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับ Play Part ที่ สิบสี่ นะครับ มีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ จะมาทำอะไรก็มาร่วมดูไปด้วยกัน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ บ๊ายบายครับ เย้ เย้